ร้อนชิบหาย โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม REDSER นะครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาสอนวาดรูปเช่นเคยนะครับห่างหายไปนานก็มาสอนวาดรูปกันอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นว่าปกติจะสอนในหน้ากระดาษ แต่วันนี้มาสอนในหน้าจอคอมนะครับ ไม่ต้องถามเหตุผลนั้นทำไม ผมอยากเปลี่ยนมุมมองบ้าง แต่ไม่รู้ว่าคนที่ดูจะพัฒนาหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่เห็นมือผมด้วยไง มันก็เลยดูยากใช่ไหม วันนี้เนี่ย ผมก็จะมาสอนวาดโครงหน้านะครับ โครงหน้าที่ว่านี่ก็เป็นโครงหน้าแบบการ์ตูนนะครับ ที่ท่านผู้ชมดูกันนะ ตามจริงผมเคยสอนวาดโครงหน้าไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไปเรียนรู้มาเยอะเลยที่ห่างหายไปนานผมก็ไปเรียนรู้มาแบบไปฝึกมาอะไรอย่างนี้ ค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมั่นใจกับฝีมือตัวเองสักเท่าไหร่เลย แบบไปพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนต่อมาก็แบบเริ่มรู้แบบหลักการแล้วว่าตรงนี้เป็นยังไงนะ แต่ก็ยังไม่ 100% นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะเอาความรู้ของผมเนี่ยมาแบ่งปันท่านผู้ชมบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงหน้าในมุม 3 มุมพอนะครับ ก็คือมุมหน้าตรง มุมข้าง แล้วก็มุมแบบเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมจะวาดให้ดูนะครับ นี่อย่างที่หนึ่งนะครับ มุมที่ผมจะสอนวาดนะครับ นี่มุมหน้าตรงนะครับ แบบนี้ ต่อมาก็มุมที่สองก็จะเป็นมุมแบบนี้ มุมแบบเอียงเล็กน้อยอ่ะ แบบเนี้ย อย่างเงี้ย มุมที่สามก็จะเป็นแบบมุมแบบนี้เลย มุมแบบหันข้างไปเลย นี่ประมาณนี้นะครับ แล้ววิธีวาดก็ตามหลักการที่ท่านผู้ชมบางคนที่เคยเรียนรู้มาแล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่าต้องเริ่มยังไง การวาดโครงหน้าเนี่ยต้องเริ่มจากวงกลมครับ วงกลมเพื่อให้รู้แบบขนาดของหัวครับ อาจจะวงยากไปนิดนึง เพราะว่ามันมีแบบเอียงไปบ้าง วงรีวงแปลกๆไปบ้าง เบี้ยวไปบ้าง ก็ต้องแบบวาดแล้วก็กด undo แล้วไอ้นี่หลายๆรอบนะครับ ก็จะได้วงกลมประมาณนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าจะเอาแบบหน้ามุมตรงแบบตรงเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบถ่ายบัตรประชาชนนะครับ อย่างแรกก็ต้องวาดวงกลมประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยขีดลงตรงกลางนะครับ ขีดตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนสบอก ขีดตรงนี้เนี่ยจะบอกเหมือนแบบว่า เอ้ย ตรงนี้คือมุมมองตรงกลางนะ อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดจะเป็นมุมข้างเนี่ย ไอ้เส้นก็จะไปอยู่ตรงนี้ข้างๆ จมูกก็จะอยู่ตรงนี้ตามมา ซึ่งมันจะบอกได้ว่า เส้นตัวเนี้ยมันจะบอกได้ว่า จมูกแบบพวกแบบตำแหน่งนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ขีดตรงกลางเสร็จ และขีดตรงกลางเสร็จก็ นี่ แล้วก็ตามด้วยโครงหน้านะครับนี่โครงหน้าแบบนี้ ลากลงมานะครับลากลงมาให้มันแบบเข้ามาชนกันนะแต่ไม่ชนมากนะครับแล้วก็ค่อยๆอย่างนี้นี่อย่างนี้นะครับ ของผมอาจจะไม่ตรงหน่อยนะครับ นี่ให้มันมาชนกันอย่างนี้นะครับแบบขีดค่อยๆขีดลงมานะครับให้มันแบบประจบด้วยกันเอาชนกันเนี่ย ต่อมานะครับก็ขีดตรงนี้ครับบริเวณแถว วงกลมตรงข้างล่างตรงแถวมุมแถวนี้นี่ขีดเข้าไป แล้วก็ขีดอีกตรงที่แบบ เนี่ยตรงเนี้ยชนกับวงกลมอะครับตรงเส้นเนี้ย ตรงเส้นโครงหน้ามาชนกับวงกลมอะครับตรงเนี้ยขีดตรงนี้เลยครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะผมก็จะได้แบบนี้ นี่ได้หูมาเลยนะครับได้หูมา ต่อมานะครับ ตาควรจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนผมจะบอกให้นะครับตาควรจะอยู่ตำแหน่งตรงแถวนี้ครับเดี๋ยวผมขีดนี่ครับมันพอได้เป็นช่องแบบนี้นะครับให้ขีดตรงกลางแบบนี้ไปเลย เอาใหม่ อ่ะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วเราก็กะตำแหน่งของดวงตาเลยนะครับว่ามันควรอยู่ตำแหน่งไหน ปกติเวลาผมกะผมก็จะกะแบบนี้ กะเองเลยแบบตำแหน่งแบบช่องนี้นะแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ก็จะแบบปล่อยว่างอันนี้ก็จะเป็นช่องหนึ่งละเป็นตา และตรงเนี้ย ผมก็จะกะคิ้วเอา คิ้วอยู่ข้างบนนะอะไรอย่างนี้ ต่อมา ก็จะตามด้วยตำแหน่งของจมูกตำแหน่งของจมูกควรจะจบอยู่ตรงไหนควรจะ <laughs> จบอยู่ตรงแถวนี้ครับจมูก ใช่ครับ ควรจะอยู่ตรงนี้นะครับจบที่วงกลมตรงข้างล่างตรงนี้ แล้วปากล่ะควรอยู่ตรงไหนอยู่ตรงแถวนี้ครับบริเวณนี้ครับ นี่เลย ตรงที่เส้นโค้งหน้าเริ่มแบบ โค้งมาชนกันครับตรงนี้เลยอยู่แถวนี้ปาก ก็วาดปากไป ผมจะบอกอะไรให้นะครับว่า สำหรับคนบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าปากเนี่ยบางคนอาจจะวาดยาวไปแบบนี้เลย บางคนเนี่ยอาจวาดสั้นๆแต่มันก็ดูดีนะปากสั้นแบบนี้แต่ความจริงที่ผมไปสังเกตมานะครับ ปากที่ผมสังเกตมาน่ะปากเนี่ยมันจะแบบ จุดสิ้นสุดของปากมันจะอยู่ตรง ริมตาครับริมตาตรงแถวนี้ครับ จุดสิ้นสุดของปากนะมันก็จะได้แบบนี้ เนี่ย ก็จะได้แล้วครับ โครงหน้า เดี๋ยวผมแบบตัดเส้นให้ดูแบบให้ท่านผู้ชมแบบเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปกติเนี่ย เวลาวาดโครงหน้าเนี่ย ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบวาดหูนะครับ อันนี้คือผมแนะนำนะครับ ปกติเมื่อก่อนผมก็ชอบวาดหูแบบนี้แหละ แต่มันจะแบบพอวาดหูแล้วมันจะรู้สึกแปลกๆนะครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมแบบใครจะชินแบบนี้ก็วาดไปเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าผมแนะนำนะให้วาดแบบนี้ไปก่อนนะ ให้วาดแบบโครงหน้า แบบนี้ไปก่อน อย่าเพิ่งวาดหูนะครับ อย่าเพิ่งเติมรายละเอียดของหูนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบดูแปลกๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ย ผมก็เกือบจะไม่สมบูรณ์แล้ว ผมก็เลยแบบรีบค่อยๆแก้ไขโดยการวาดหัวแล้วก็วาดแบบผมประมาณนี้นะครับ มันเลยจะดูดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โครงหน้าแบบหน้าตรงนะครับ ต่อมานะครับ โครงหน้าที่2นะครับ โครงหน้าแบบหันข้างเล็กน้อย โครงหน้าหันข้าง เอ้ย โครงหน้าแบบหันข้างเล็กน้อยเนี่ย จะเริ่มต้นด้วยวงกลมเหมือนเดิมนะครับ ตามที่ผมเคยบอกเอาไว้ อย่างแรกเหมือนเดิมครับ วงกลม ไม่เอาดีกว่า เปิดร่างใหม่ดีกว่า วงกลมตรงนี้ วงกลม แล้วก็ เวลาขีดเนี่ย ถ้าเกิดจะเอามุมข้างเล็กน้อยเนี่ย อย่าเอาขีดเอาไว้ตรงกลางนะครับ มันผิดวิธีนะครับ ต้องเอาขีดไว้ ถ้าเกิดท่านอยากให้มันแบบข้างแค่ไหน คุณก็เอาเส้นแบบ แค่ ถ้าเกิดอยากให้แบบข้างแบบ เห็นตาแบบข้างอีกข้างเล็กน้อยแบบประมาณนิดนึง ท่านผู้ชมก็ ขีดแบบตัดอย่างนี้เลย แบบนี้เลย มันจะเห็นตาเล็กน้อยไง แล้วก็อันข้างนี้ก็จะเห็นเยอะกว่า ประมาณนี้นะครับ มองออกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมวาดรายละเอียดให้นิดนึง นี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ เนี่ย แล้วมันก็จะ นี่ มันก็จะได้ตามาเล็กน้อยนะฮะ ตาเล็กน้อยเนี่ย เหมือนตัวเนี้ยเป็นตัวแบ่ง แบบตามุมแบบยังไงอะ ผมอธิบายก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ สักเท่าไหร่หรอก เอาใหม่นะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าทำไง อย่างแรกนะครับ ขีดข้างๆแบบนี้ ขีดแบบตรงแถวริมๆวงกลมไปเลยนะครับ อยากเอาเท่าไหนก็ขีดเท่านั้นเลยครับ อยากให้มันแบบ เอียงเท่าไหนแบบอยากให้หันข้างเท่าไหนก็เท่านั้นครับผม ขีดเท่านั้นเลย ต่อมานะครับ เริ่มโครงหน้าต่อเลยครับ เหมือนที่ผมเคยบอก ถ้าสังเกตนะครับ โครงหน้าเนี่ย มันจะ เขียนเหมือนกันเลย โครงหน้าจะเขียนประมาณนี้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมุมข้างๆแบบตรงแถวเนี้ย มันก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือ อันเนี้ยมันจะยาวกว่า ค่อนข้างยาวกว่า แบบไม่เท่ากันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมต้องกะแล้วก็มองถึงความเป็นจริงนะครับ ถ้าเกิดจู่ๆเอาหน้าแบบโครงหน้าแบบเท่ากันแบบหน้าตรงเนี้ย แล้วจู่ๆหน้ามันแบบไปเป็นแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่นะครับ โครงหน้ามันก็ไม่ใช่ มันก็ผิดรูปนะครับ มันก็ไม่สมบูรณ์ ท่านผู้ชมต้องเอาแบบประมาณว่าโครงหน้าเนี่ยมันต้องแบบดูแบบข้างนี้นะ เพราะว่าข้างนี้มันหันข้างมันก็ต้องดูแบบเล็กน้อยนะครับ โผล่มาเล็กน้อย อันนี้ก็ต้องแบบยาวๆ เพราะว่าข้างเนี้ยเราจะเห็น ต่อมาก็เหมือนเดิมครับ การกะตำแหน่งสายตาและจมูก ก็แบบนี้เลยครับ ตรงนี้ตรงวงกลม อันนี้ตรงที่วงกลมชนกับโครงล่างโครงหน้านะครับ ต่อมาก็ตำแหน่งตานะครับ อยู่ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็ กะเอาตรงนี้ เวลาวาดข้างๆเนี่ย เวลาแบบวาดข้างๆอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบวาดตาก่อน ผมจะชอบกะจมูกก่อน เพราะว่าผมยังอ่อนเรื่องด้านการวาดจมูกอยู่นะครับ ตอนนั้นอ่ะ ผมยังกะจมูกไม่ถูกอ่ะ เอ๊ะ จมูกมันต้องอยู่ตรงไหนวะ ผมก็แบบยังงงอยู่ไง แต่ตอนนี้ผมก็ลองไปเรียนรู้มา ไม่รู้มันก็ดีขึ้นหรือเปล่า นี่นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเส้นเอียงประมาณนี้ ต่อมาพอชนกับเส้นตรงนี้ปุ๊บ คุณก็เอียงจมูก พอถึงเส้นวงกลมอย่างเงี้ย คุณก็เอียงจมูกแบบเนี้ยตามเลย ชอยตามมันเลย ตามวงกลมเลย คุณก็จะได้จมูกประมาณนี้นะ แล้วก็วาดตาตรงนี้เลย กะช่องตาเอาเลยนะครับ แล้วก็จะได้ตามมาแล้ว อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเติมให้ เดี๋ยวผม จะวาดแบบให้ชัดเจนขึ้นนะครับ มันก็แล้วแต่สไตล์นะครับ อันเนี้ยจมูกใครอยากวาดแบบไหนก็วาดได้นะครับ แต่อันเนี้ยผมวาดแบบให้มันดูคล้ายคลึงกับความจริงนิดนึงนะจมูก เพราะจมูกคนเรามันก็จะแบบมีสันดั้งอะไรอย่างนี้ดูจมูกบางคนนะครับเขาวาดแบบนี้กันนะครับ ใช่ มันก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะครับ ผมก็ชอบวาดนะเมื่อก่อน แต่ ไปไปมาๆผมก็เลยแบบ เริ่มแปลกๆแล้วมันดูแบบรายละเอียดน้อยไปอะผมชอบแบบรายละเอียดเยอะไง ผมก็เลยแบบวาดจมูกแบบนี้เอานะ มันก็จะได้เยอะประมาณนี้ มันก็จะดูดีไปอีกแบบ แต่ถ้าผู้ชมชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับ คิ้วเนี่ยก็ประมาณนี้เลย จุดมุมปากเหมือนเดิมครับที่ผมเคยสอนตรงแถว แถวริมตาจุ่ม แถวนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับก็จะดูดี ปึ๊บปึ๊บ จะสังเกตได้ว่าผมยังไม่วาดหูนะครับหูผมยังไม่ได้วาดเลยหูใช่ผมแบบเป็นคนแบบ ยังไงอ่ะผมชอบเติมหูก็จริงนะครับแต่พอไปไปมาผมไม่ชอบเติมละ ผมว่าแบบมันดูแปลกๆอ่ะ ค่อยมาเติมที่หลังหลังจากเราโครงร่างเสร็จอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับโครงหน้ามองด้าน ข้างเล็กน้อย ถ้าผู้ชมจะแบบ ดูไปวาดตามไปก็ได้นะครับ นี่เติมทรงผมเล็กน้อยให้มันดูดี ก็จะประมาณนี้นะครับ เติมคอหน่อยสิ ต่อมานะครับ มุมเขาเรียกว่าอะไรนะ วาดข้าง ต่อมานะครับ มุมต่อไปก็คือมุม ด้านข้างนะครับด้านข้างแบบเห็นแบบตาเดียวเลยแบบ ที่ท่านผู้ชมเคยวาดอะเมื่อก่อนอะ ตอนเด็กๆที่เคยวาดเลยแบบประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลย ตอนเด็กๆบางคนก็ชอบวาดแบบนี้กันใช่ไหมผมว่าเป็นทุกคนนั่นแหละ <laughs> วาดประมาณนี้นะครับ ใช่แต่ถ้าเกิดจะวาดแบบให้มันดูดีจริงๆอ่ะแบบมีรายละเอียดแบบเหมือนในอนิเมะอะไรประมาณนี้ก็ต้องวาดประมาณนี้ครับ ขั้นแรกนะครับวงกลมครับ เพิ่ม layer เดี๋ยวมันทับกัน อ่ะ วงกลมแบบนี้ครับเหมือนเดิมเลยครับวงกลม อ่ะแต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ จะไม่มีตรงนี้แล้วจะเป็นแบบ ให้ท่านผู้ชมอ่ะ ตัดครึ่งตรงนี้ไปเลยนะครับแบบประมาณเนี้ยแบบ นี่เอาเดี๋ยวเอาใหม่ ให้ท่านผู้ชมอ่ะตัดครึ่งหน้าแบบนี้ไปเลยครับแบบเอาตรงนี้ออกไปเอาตรงนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็วาดแค่แบบนี้ครับ วาดให้โครงหน้าแบบนี้ ไอ้ส่วนนี้ก็ตัดออกไปเลย นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ นี่ประมาณนี้นะครับวาดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับมันจะขึ้นโครงหน้าแค่นี้พอ ไม่ต้องแบบไปมีแบบนี้เพิ่มนะครับเพราะว่ามันเป็นมองข้างแบบข้างเลยไงแบบไม่มีผมมานิดนึงไม่มีอะไรเลยแค่แบบอย่างนี้ไปเลยครับ นี่ครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับส่วนตำแหน่งเหมือนเดิมครับที่ผมเคยบอก กะไปนะครับ แต่การวาดตากับจมูกจะไม่เหมือนเดิม สังเกตครับผม นี่ตรงนี้ตรงแถวบริเวณนี้ผมจะใช้เหมือนเดิมครับ ใช้แบบเอียงจมูกแล้วก็ชงเงยตรงแบบนี้ แล้วก็ ตรงปากก็จะแบบ ผมว่าท่านผู้ชมคงมอง ไม่เห็นหรอก เดี๋ยวผมเอาใหม่แล้วกัน อย่างแรกนะครับ วงกลม แล้วก็อย่างนี้ เหมือนเดิมครับ โครงหน้าประมาณนี้เลย แล้วก็กะเอานะครับ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ แล้วก็แบบนี้นะครับ จะเริ่มวาดจมูกแบบ แล้วก็ตายังไง ก็เริ่มอย่างนี้ครับ ค่อยๆโค้งตามมา พอชนกับตรงนี้ปุ๊บ ท่านผู้ชมแบบหันเอียงแบบนี้ไปเลย เอียงแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆสร้างสันจมูกขึ้นมาแบบสันดั้งแบบนี้ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็โค้งให้จมูกมันโค้งเหมือนวงกลมแบบนี้เลยครับ แล้วก็พออย่างนี้เสร็จก็ ค่อยๆเอียงมานะครับ กะเอานะครับ กะเอาเลยนะครับ แบบพยายามให้มันแบบ ท่านผู้ชมคิดว่าควรแบบควรเอียงแล้วก็เอียงเลยแบบนี้นะครับ กะเอานะครับ ให้ปากเนี่ยมันชนแบบเส้นแบบนี้นะครับ พอชนเส้นแบบนี้ก็แบบนี้ แล้วก็ วาดตามเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตาเนี่ย วาดตาวาดยังไง วาดแบบนี้ครับ มันจะไม่ค่อยเหมือนกับที่ท่านผู้ชมเคยเจอ วาดประมาณนี้ นี่ ตาก็จะไปอยู่ตรงแถวริมๆตรงแถวนี้นะครับ เพราะว่า ให้เห็นว่าแบบตามันหันไปทางนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็วาดคิ้วต่อนะครับ นี่ก็จะได้คิ้วมานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ มองมุมข้างนะครับ นี่คือ3มุมมองนะครับ ที่ผมจะให้ท่านผู้ชมดู เอ้ย สอนท่านผู้ชมมานะครับ ใครอยากให้สอนอะไรก็บอกผมได้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยว เอามารวมกันให้หมดกัน นี่ครับ ก็จะได้มาแล้ว นี่ มุมที่1ก็จะเป็นแบบ มุมแบบถ่ายบัตรประชาชนนะ มุมตรง อันนี้ก็มุมข้างเล็กน้อย แล้วเนี่ย มุมข้างเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เวลากะเนี่ยก็กะให้ถูกนะครับ แบบ เวลาแบบคนเพิ่งเริ่มวาดโครงหน้าเนี่ย ก็จะให้ผมก็แนะนำแบบวาดแบบนี้ไปเลยนะครับ วาด วงกลมแล้วก็โครงหน้าแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยพอทำแบบเนี้ยเก่งแล้ว ค่อยมาเริ่มแบบนี้ต่อ ค่อยมาเริ่มข้างๆต่อ แล้วก็ปึ๊บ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  ฝึก 2-3 วันอะได้แน่นอนครับ ผมบอกเลย เพราะว่าผมเนี่ยก็ใช้เวลา 2-3 วันเหมือนกันในการพัฒนานะ มันก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะ แต่ต้องมีเวลามากถึงจะพัฒนาได้นะครับ วันหนึ่ง 2-3 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย ก็น่าจะพัฒนาได้อยู่ สำหรับคนที่มีเวลามากก็อาจจะพัฒนาได้ใน 2-3 วัน ในแบบวันเดียวก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าวันเดียวมันจะพัฒนาได้หรือเปล่า แต่ ผมก็อยากให้ คนที่มาสนใจคลิปเนี้ยพัฒนาให้ได้แบบนี้นะครับ ใครที่แบบ เริ่มเก่งแบบนี้แล้วแบบเริ่มแบบเรียนรู้อะไรแบบนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ผมก็จะแบบ คอยช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้นะครับสำหรับคนอยากพัฒนาวาดรูปอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น ผมก็แบบสอนเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ใครที่อยากเอาไปต่อยอดก็ไปต่อยอดได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ